อันนี้ทอง ของจริง นาฬิกาที่อยู่ใส่อยู่นี่เรียกว่าของจริง ของจริงกูขายหมดแล้วเว้ย หมดแล้ว หมดแล้ว เต็มนะ เต็มนะ เต็มสูบเลย บวกไว้ก่อนเว้ย <laughs> มันต้องมีพอกันบ้าง ดูสัก ลองไปดูข้างบนด้วยทุกคน มันต้องมีด้วยแหละ เคลียร์ของแป๊บ เชื้อเพลิงมันเยอะจังวะ <laughs> เชื้อเพลิงทำไมมันตายเยอะจังวะ โอ้ย เชื้อเพลิงเอ้ย อุ้ย ไปกันเลยจ้า ดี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 ดิว ดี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 ดิว ดีดีดีดิว ดีดีดีดิว ดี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  ขอบใจมากเลย ซื้อแป๊บ สวมเลย กูบอกเลย ไม่มีใครหยุดยั้งกูได้ <laughs> เอ๊ะ อะไรวะ มันมีตัวอักษรไหม คนนี้ครับ นี่นะครับ ตาก ยกเว้ย กูขี้เกียจอย่างเงี้ย คือแบบ เราซื้อแบบรัวๆ เว้ย คือแบบมันง่ายกว่าเว้ย คือแบบมันง่ายมากเลยเว้ย แต่ว่ามันก็ดีนิดนึง ก็มันสวยๆ นะ สวยๆ ดี เออ เราก็ซื้อ ซื้อ ซื้อไป กูบอกเลยนะ กูอะราชา บอกเลย ตอนแรกอะกูเล่นไม่เก่ง กูตายหลายรอบเว้ย เออ แบบ พอเราเล่นเป็นเว้ย เราก็แบบ ก็เข้าใจนะว่า เราต้องรู้เว้ยว่าเราจะมี แต่กูขอแค่นี้ ทิ้งก่อน กูแล้วกูก็ไม่อยาก ไอตอนนั้นอะที่ผมบอกว่า ไอ้นั่นใช่ไหม ผมก็ตาย เพราะว่าไอ้นี่นะครับ ถ้าผมชนะแล้วผมก็จะไป 10,000 เมตรใช่ไหม กูต้องสู้กับไอ้ตอนนั้นอีก ไอ้บักห่านี่เมีย สู้ มึงดูชะตากรรมกู กระเป๋ากูมีเท่าไหร่วะ เต็มเบะเลยเว้ยเต็มเบะเลย ไหนวะ น้ำมันงูดิมันน้ำมันงูมา น้ำมันงู น้ำมันงูน้ำมันงู ของจริงน้ำมันงูเว้ยทุกคน มาเว้ย ดิ่งข้าสุธา ดิ่งเลยตรงดิ่งเลยแล้ว มาเว้ย ดิ่งข้าสุธารู้จักเปล่า เนียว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  ไม่เอาไปไปได้เจ๊เจ๊เจ๊ กูรวยแล้วกูรวยแล้ว ไปหมู่บ้านต่อดีกว่าเราก็เหนื่อยแล้ว อูอีอาอาอูอีอี อีอา อูอีอาอูอีอีอาอูอาอีอาอูอีอีอา อูอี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 อา อูอีอาอูอีอาอาอูอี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 อา อูอีอาอูอีอีอีอาอูอี อีอา อูไออีอีอาอูอาอีอาอีอูอีอา และ ถึงแล้วจ้า เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยตัวนั้นเหรอวะ เนี่ยนะ เนียนนะมึงเนี่ย เข้ามาได้ไงมึงเข้ามาได้ไง เดี๋ยวขอนั่งเคลียร์แป๊บนะ กูอะตำนานไอ้เหี้ย เชี่ย อย่ามา กูต้องระวังตัวไว้เนี่ยไอ้หมู่บ้านนี้มันโหดเกินไป เกินต้านกูเปล่าไอ้เหี้ย ซอมบี้เยอะอย่างวะไอ้เหี้ยกูดีโหลดก่อน ดื่มเลยไปแล้ว เอ้ย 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 สอง โอนทุกคนนะวนก็ขอโทษอุ้ยสองหลังเลย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ลิงกังกูลิกูลิกูเลวัชชาลิงกังกูมึงจะห้ามอีกแล้วเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยคืนแดงด้วย หมันไส้ยิงเว้ย หมู่บ้านนี้มีสองอันผมจะระเบิดเลยเว้ย ขี้เกียจเว้ย
กินข้าวไปเปล่า
โอเค เฮ้ย1 2 3 4 5 6เอ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยเราก็เกือบนะเนี่ยแล้วก็ AFK รอเลย เราต้องดูนี่เลย อย่าไปเหี่ยวแป๊บเดี๋ยวรอตอนเช้าแป๊บ ผมจะไม่ตีพวกนี้ที่เกียจ ก็ขอโทษเรื่องไม่รู้เสียงใครพูดนะครับผมก็ขอโทษอภัยด้วยนะครับ กูเตรียมไม่ละไอ้เหี้ย ถ้ามึงว่าไปทางนี้นะแปลงเลยเลยไม่เอาเว้ย โดนกูนี่หัวร้อนเลยเว้ย อีกแล้วเป็นอะไร สักหน่อยหน่อยนี่กัน รำคาญ ทำรำคาญนี่นะ เอิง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  มองทำควยอะไร แต่กูของจริงมึงอย่านะมึงอย่านะกูของจริงเว้ย เอาตีนั่นหน่อยก็ได้เว้ย เพื่อคอนเทนต์ เชี่ยลูกซองมันหนีกูอีกแล้ว มันมากัดกูหน้ากูเนี่ย ห่านี่แหม ไอ้เชี่ยกูยังไว้เหี้ยเยอะจังวะ มาเลยไว้ต่อไป Sigma Sigma boy Sigma boy ตาได้ไง มันเจอทองว่ะ วางๆนี่ทุกคนวางๆจะเปล่า อะไรอะเงินแดง ฮู้ 1 2 3 5 4 เฮ้ย กูเดาถูกด้วย โอ้ money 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 let's go มีเด็กกันเลยค่ะครับปุ่มไมโซ ก็เห็นผมเงียบๆนะครับผมกำลัง เก็บของนะครับ มังกีรียูฟี กูไปเอาของแป๊บเดี๋ยวผมไปเก็บของแป๊บ นึงนะครับเดี๋ยวมา เก็บหมายถึงเก็บตรงนี้นะไม่ได้เก็บนอกเกมนะคน นะ อีกอันนึงเหรอ ตู้เซฟอีกหนึ่งใช่ไหม จะไปทำอะไรวะ อุ้ยเย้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 ไอ้กูไม่ได้จังไง โอ้ เต็มคาราเบล ไอตัวการเลยไอ้นี่ตัวการเลย มึงอย่าตัวการดิ ไม่ไว้ใจไว้ตรงนั้น เฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ นู่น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  ดอกมา เยี่ยเชียวสองสอง แต่ นึกว่ามีตัวมันจะขังวะ อ่ะ อีกแล้วอีกแล้ว ทิ้งไว้ไอ้เหี้ยกูขนลุก กูจะไม่ได้อีกแล้วโอ้ย ฮ่าฮ่า ทิ้งไว้ ฮะ 4 2 3ไอ้เหี้ยมึงอย่าทำอย่างนี้นะไอ้สัตว์กูตกใจหมด มึงรู้จักใครวะ ไอ้พวกนี้ มันยังไม่รู้จัก กู น้อยเกินไปแล้วไอ้เหี้ย เจอกูหน่อยเจอกูหน่อยอ่ะเฮ้ย อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย โอเค กูแน่ขี้เกียจเชื่อเว้ย ขี้เกียจดับชาติกูอะ วางไหนก็วางไม่ไง ถ้า ฟังผมต้องฝากไงมันเปลือง ไม่ห้าม